สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทาง5น้อย3น้อยหรือจะเป็น4น้อยนะคะ ก็ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก็สามารถวิ่งรูดฟันได้ทุกน้อยนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบเฉพาะกิจก็ลุ้นได้นะคะ ก็มาบ่อยนะคะสำหรับเฉพาะกิจเนาะ พิเศษปกติก็มาเช่นเดียวกันนะคะ ก็บางวันก็มาบ้าง บางวันก็ ไม่มาบ้างนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่วันนี้ก็มานะคะ มารอบเดียวเท่านั้นเนาะสำหรับเด่น4นะคะ สูตร1เม็ดเดียว ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่8นะคะ ก็มาสรุปวันที่7กันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า พี่น้องจ๋าก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยตามนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็มาดูที่สูตร1เม็ดเดียวนะคะ สูตร1เม็ดเดียวแข็งๆมาดูที่รอบเฉพาะกิจกันก่อนเลยเนาะ รอบเฉพาะกิจนะคะ4 3 4 กับ29นะคะ เด่น4เรามานะคะ4 3 3 4 เต็มๆพี่น้องจ๋าอ้าวแม่นมากนะคะ รอบเฉพาะกิจก็ลุ้นได้นะคะสำหรับท่านไหนที่มีเฉพาะกิจลุ้นนะคะ ก็ลุ้นได้นะคะยีนก็ ลงให้ก็ สามารถรับชมรับฟังได้ ทุกสูตรนะคะ ก็ จะวางให้เนาะก็เป็นรอบเป็นรอบนะคะ ก็ลองดูแล้วก็พิจารณานะคะ เอาสูตรนั้นมาดูสูตรนี้แล้วก็พิจารณากันดูนะคะ ว่าเราชอบตัวไหนเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ชั่งใจดูเนาะ ก็มา43 29ก็หลุดนะคะ มาดูรอบพิเศษนะคะ198นะคะ198กับ66นะคะ นี่แหละ98เราก็หลุดไปนะคะ ตัวเด่น4ไม่มาแต่ยีนกันเบิ้ลให้นะคะ ยีนกันเบิ้ลติดไป66ทุกสูตรนะคะ ต้องมีคนโชคดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าการให้แค่4คู่เท่านั้นนะคะ เบิ้ล ใครจะไม่รูดก็ได้จะเอาแต่เบิ้ลก็ได้หรือว่ารูดแล้วก็ติดเบิ้ลไปด้วย เพราะว่ารูดตัวหนึ่งก็ต้องติด44ไปด้วยใช่ไหมแล้วเราก็เพิ่มแค่เบิ้ลไป3คู่ก็ มานะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ได้66ไปเนาะรอบพิเศษนะคะ ก็ยังดีนะคะ ถ้ามาแล้วเราไม่ตามต่อก็ได้นะคะบางทีตามไปอาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะคะถ้าได้แล้วก็จอดดีกว่านะคะจอดเอาไว้ลุ้นวันใหม่ดีกว่านะคะ ถ้าเป็นแอดนะคะ ถ้าเป็นแอดถ้าเจอแล้วแอดก็จะหยุดเหมือนกันนะคะ ก็สามารถหรือไม่เราก็ไปดูสูตรอื่นถ้าใครจะตามต่อว่า ตัวไหนที่ยังไม่มาอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าไปดูชุดวินก็ได้นะคะสำหรับแนวทางที่วางให้มีหลายตัวอยู่นะคะ มีหลายตัวอยู่ที่วางให้นะคะชุดวินเนาะ ตัวเด่นทั้งนั้นนะคะมีแต่ตัวเด่นๆนะคะ อย่าง3กับ4มาเฉพาะกิจแล้วเราก็ตัดไปเลยนะคะ ยังมี5กับ6แล้วก็8กับ9นะคะ วันนี้มาทุกนอยนะคะชุดวินมาทุกนอย นี่แหละชุดวินแหละสำคัญมากเลยตัวเด่นๆนะคะตัวเด่นสายวิ่งสายรูดสามารถคัดไปเลือกไปวิ่งไปรูดได้นะคะ เฉพาะกิจนะคะลองชมแนวทางเฉพาะกิจดูแล้วเราก็ดูนะคะ3กับ4มาแล้วเนาะเหลือ5กับ6เราจะรูดตัวไหนดี5 6 8 9เราจะตามตัวไหนดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองเปรียบเทียบดูนะคะ ก็บางท่านก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันอย่างว่าละเนาะ ก็ไปลุ้นต่อรอบปกติกันเลยนะคะรอบปกตินะคะ7นะคะ6 5แล้วก็0 5โอ้วันนี้ใครได้5เด้งๆเลยนะคะ ของเราไม่มาอยู่แล้วนะคะดูดิ6 5ทำไมไม่มา5 5 6 6 6 5เราก็ไป สูตร2นะคะ สูตรวัดใจก็มี6นะคะก็ สายวิ่งสายรูดวิ่งได้รูดได้นะคะรอบนี้ก็หลุดนะคะรอบปกติเนาะมาดูต่อ VIP เลยจ้า VIP ก็0 5 6เอาตัวกลับกันพี่น้องจ๋า อะไรจะมาตัวเดียวกันขนาดนี้แล้วก็96นะคะเอา6เด้งๆอีกแล้ว6มากระจายมากนะคะวันนี้โอ้ยินดีกับ6ด้วยนะคะวันนี้สาย4ก็ ต้องขออภัยนะคะมารอบเดียวเนาะก็ยังดีนะคะ มารอบเดียวก็ยังดีกว่าไม่มาเลยนะคะก็โอเคอยู่เนาะก็ยังตามต่อได้นะคะเพราะว่า ตัวเดียวเม็ดเดียววิ่งรูดฟันได้ทุกหน่อยตั้งแต่เฉพาะกิจปกติ เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะ สรุปเม็ดเดียววันนี้นะคะติดเบิ้ลไปด้วย66ก็เข้า34 34นะคะ43 34แล้วก็66นะคะก็โอเคเนาะก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่8กันเลยนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะจ๊ะ วันที่8นะคะเดือน9นะคะปี64นะคะกับ แนวทางนะคะ ฮานอย สามนอยนะคะเอา4นอยเนาะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะสูตร1เม็ดเดียวแข็งๆก็ขอให้มาตัวรูดให้พี่น้อง FC เราได้วิ่งได้รูดกันนะคะได้รูดเนาะ ตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะ เน้นวิ่งเน้นรูด ตัวเดียววันนี้นะคะตัวเดียววันนี้ก็ให้รูดที่ เน้นๆ2ตัวบนล่างนะคะ ก็เฉพาะกิจถ้าใครชอบก็ลุ้นได้นะคะ ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าใครชื่นชอบเนาะถ้าชอบก็ตามนะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดก็จดจาดเลยนะจ๊ะ สำหรับสูตร1เม็ดเดียวก็ยังเป็นสูตร1เม็ดเดียวของเราเหมือนเดิมนะคะ ก็ ให้เหมือนเดิมนะคะ ที่สำคัญก็คือ3นอยนะจ๊ะพิเศษปกติ VIP นะคะนี่ ชอบแล้วค่อยตามนะจ๊ะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะคะ ก็ให้รูดให้เด่น7รูด7นะจ๊ะ70 71 72 73นะคะ แล้วก็74 75 76 77 78แล้วก็79นะคะ ก็สายวิ่งสายรูดวิ่งได้รูดได้เลยนะจ๊ะจวดจ้าเลยนะจ๊ะบางทีตัวที่แอดเน้นก็อาจจะมาบ้างหรือไม่มาบ้างนะคะ ให้เบิ้ลเลยวันนี้77 74นะคะ71 70 73นะคะ แล้วก็78เน้นให้แค่นี้นะคะ ก็ที่สำคัญคือเน้นวิ่งเน้นรูดเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ตามนะคะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะจ๊ะ 1 2 3 4 5 6สายวิ่งสายรูดถ้าตัวเด่นเรามารับรองถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัยแน่นอนนะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ สำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ อินว่าจะไม่กันเบิ้ลให้เนาะแต่ ดูท่าทางแล้วเหมือนเบิ้ลจะมาอีกนะพี่น้อง การเบิ้ลให้จักน้อยนึงเนาะ ถ้าชอบก็ตาม ถ้าชอบก็ตามนะจ๊ะเอามี88นะคะมี11มี00ให้3เบิ้ลนี้แต่ที่ชอบมากคือ77ก็วิ่งรูดฟันได้ทุกนอยเช่นเดียวกันนะคะวิ่งรูดฟันได้ทุกนอยนะคะถ้าชอบก็ตามนะคะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านได้นะคะเมื่อกี้ว่าจะไม่กันให้ก็ ดูแล้ว กันไว้ดีกว่าแก้นะคะเพิ่มให้แค่3เบิ้ลเท่านั้นนะคะ ก็โอเคนะคะพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะก็ แอดมินก็เริ่มลิ้นเริ่มรัวและพูดผิดพูดถูกนะคะ วันที่8นี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะสำหรับสายวิ่งสายรูดสายเจาะเราก็ขอให้ปังกันทั่วหน้านะจ๊ะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า